ร่วมสร้างสรรค์โดยมาม่าโจ๊กครับ
ข้าวเหนียวสังขยาของพี่เซทำยังไงคะ
ก็เดี๋ยววันนี้พี่เจจะเริ่มจากข้าวเหนียวมูนก่อนค่ะ
ข้าวเหนียวมูนคือข้าวเหนียวที่เอามาปั้นเป็นพระจันทร์เหรอคะ
ว้ายไม่ใช่ค่ะนั่นมันมูนภาษาอังกฤษแล้ว แต่ข้าวเหนียวมูนของพี่เจในที่นี้เป็นมูนภาษาไทยค่ะ มันคือการเอาข้าวเหนียวมาเคล้ากับกะทิทำให้หอมแล้วก็หวานค่ะ
ว้าวแค่นึกภาพตามก็น้ำลายไหลแล้ว
แล้วจะรอช้าอยู่ทำไมไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด
ตอนนี้นะคะพี่เจก็มีข้าวเหนียวที่นึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะเริ่มด้วยการเอาข้าวเหนียวนะคะไปแช่กับสารส้มไว้ก่อนสัก2ชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาผ้าขาวบางรองตรงซึ้งนึ่งเราไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็นึ่งอยู่ประมาณ15นาทีค่ะ
ทำไมต้องลองด้วยผ้าขาวบางด้วยคะ
เพราะว่าในหม้อนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นรูข้างล่างใช่ไหมคะถ้าไม่รองปุ๊บข้าวเหนียวมันก็จะ
ฝน
หล่นลงไปหมดเลยก็ไม่เหลือข้าวเหนียวให้กินเลย
แล้วที่ต้องแช่สารส้มอะคะ
ก็เพื่อที่ข้าวเหนียวเนี่ยจะได้เป็นเม็ดสวยน่าทานไหมคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
งั้นพิต้าพร้อมมาช่วยพี่เซมูนข้าวเหนียวกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เราก็จะเริ่มจากการผสมกะทิ แล้วก็ใส่เกลือลงมานิดนึงค่ะให้มันมีรสเค็มนิดหน่อย น้ำตาล เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงมาในนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้พิตต้าค่อยๆเทกะทิลงมาในข้าวเหนียวเลยค่ะ
ช้อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอช้าแป๊บเดียวให้น้ำกะทิมันเข้าไปในตัวข้าวเหนียวก่อนแล้วก็ค่อยเติมต่อ เดี๋ยวพอเราคลุกกะทิกับข้าวเหนียวเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอากลับเข้าไปในหม้อนึ่งใหม่นะคะแล้วพักไว้จนเย็นค่ะ
โอ้ยง่ายมากๆเลยค่ะแค่ทั้งถ้วยเลยอะ
แค่อะไรนะ
ทั้งถ้วยลงไปเลยอะ
ใช่ทั้งถ้วยลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลามาเริ่มของตัวนางเอกของงานเลยค่ะนั่นก็คือ
คุณสังขยา
ถูกต้องแล้วค่ะ
ต้องใส่อะไรบ้างคะ
เราจะเริ่มจากการตอกไข่เป็ดก่อนค่ะ
โอ้ใหญ่กว่าจริง
ค่ะ อุ้ย
ใหญ่มากทำไมต้องใช้ไข่เป็ดคะใช้ไข่ไก่ไม่ได้หรอคะ
ในขนมไทยเนี่ยนะคะก็จะนิยมใช้ไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่แล้วเพราะว่าไข่แดงของไข่เป็ดเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าค่ะแล้วก็เขาก็คิดว่าไข่เป็ดเนี่ยรสชาติอร่อยกว่าด้วย
หนูสามแล้ว
เฮ้ยขี้โกงนี่
ก็เพราะว่าพี่เฟรมมัวแต่พูด
ก็พี่ต้าแอบถามพี่เซนี่
สาม
เปิดสวิตช์
เอาเบอร์อะไรดี
ขอเบอร์2ตึ๊ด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 เบอร์2ค่ะอย่าแรงค่ะ
เอาเบอร์1แล้วกัน
โอเคเอาเบอร์ลดเหลือเบอร์1แล้วกันค่ะ
2
ไข่เข้ากันแล้วนะคะ เข้ากันแล้วงั้นเดี๋ยวส่วนที่2นะคะพิต้าเราจะผสมกะทิเข้ากับน้ำตาลปี๊บเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะให้หมดเลย แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ พอน้ำตาลของเราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะพิต้าจะขยำใบเตย
ใบตอง ใบ
ถูกแล้วเอ้ย บีบีให้กลิ่นของใบเตยออกมาระหว่างที่พี่ต้าทำอยู่
ได้เวลาแค่นี้
เจก็จะผสมไข่ลงไปในนี้เลยค่ะ พี่ต้าขยำใบเตยเสร็จยังคะใส่ลงมาเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอากระชอนแล้วก็มากรอง
นี่เป็นเส้นนะ
แค่นี้นะคะเดี๋ยวพี่เจก็จะเอาสังขยาของเราไปนึ่งแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
แล้วฟักทองของพิต้าล่ะคะไม่นึ่งหรอ
อุ้ยเกือบลืมฟักทองพี่ต้าไปเลย
พี่เซแกล้งลืมหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้แกล้งลืม
นั่นไงเสียงสูงโกหก
เปล่าลืมจริงๆ
พิต้าไม่เชื่อหรอกพี่เซโกหก
ค่ะพี่เซไม่ได้ลืมฟักทองของพิต้าหรอกค่ะอยู่นี่ เราจะเริ่มจากการตัดดูข้างบนของฟักทองก่อนเลยค่ะ
ว้าวเปิดออกมาแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่ต้าใช้ช้อนควักออกมาให้หมดเลยนะคะ พอเราคว้านเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทสังขยาใส่ลงมาในฟักทองเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาฟักทองของพิต้าแล้วก็สังขยาพิเศษลงหม้อนึ่งเลยค่ะ
นึ่งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นไงนะ
ถ้าอยากรู้ต้องกลับมาดูช่วงหน้าค่ะ
ฟักทองเป็นผักที่มีคุณประโยชน์มากมาย ให้ทั้งแคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินเอสูง สามารถนำมาทำได้ทั้งอาหารคาวหวาน แถมใบอ่อน เมล็ด และดอกของฟักทอง ก็มีคุณค่าทางอาหาร พอๆกับเนื้อฟักทองเลยนะคะ รู้อย่างนี้แล้ว มาทานฟักทองกันเยอะๆนะคะ พิตต้า confirm ค่ะ
โอ้โห เมนูสังขยาของพี่เจและน้องพิตต้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าจะอร่อยขนาดไหนกลับมาลุ้นกันดูค่ะ
เชฟน้อยฉัน